สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเมษาจะมาแต่งหน้ากันนะคะ เริ่มเลยค่ะ อย่างแรก cushion ค่ะ
พูดชัดๆหน่อย
เปิดไม่ได้
Wow.
ตบเลย
ตบเลยค่ะ
อย่าจุ่มเยอะ
เอานิ้วสอดไม่ได้ cushion ค่ะ เริ่มเลยค่ะ ทา cushion เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาทา blush on ตรงนี้กันเลยนะคะ ทำเลยค่ะ ปัดเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมาทาตากันเลยนะคะ เราจะเลือกเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีสุดท้ายค่ะ มาจิ้มกันเลยนะคะ ได้สีชมพูค่ะ นี่ค่ะ นี่ไปเลยค่ะ แล้วก็มาปัดตากันค่ะ เสร็จนะคะเดี๋ยวไม่เห็น นี่ค่ะ เสร็จแล้วข้างหนึ่งมาทาข้างที่สองกันค่ะ ทาตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปทาปากกันนะคะ ต่อไปจะทาลิปสติกต่อไปนะคะ แต่จะเป็นให้ปากเราเงาขึ้นค่ะ น้องเมษาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้ออะไร น้องเมษาลืมไปแล้วค่ะ น้องเมษาจำได้แล้วค่ะว่าซื้อลิปโกยค่ะ ทาอีกรอบนะคะ สวยไหมคะ น้องเมษาทาปากเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาทาแป้งกันแดดนะคะ ก่อนจะออกแดดเราต้องทาแป้งกันแดดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะดำเอา
จะได้หน้าเราเบาๆ
เดี๋ยวเราจะใช้แปรงนะคะ เพราะว่าหาที่ปัดมันไม่เจอ ทาแก้มด้วยนะคะ เพราะว่าแก้มจะแดงเกินค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้น้องเมษาก็สวยแล้วไม่เห็นต้องแต่งอีก แต่ว่าเราต้องแต่งอีกเพราะว่ามันยังไม่เข้าเป็นความชมพูค่ะ น้องเมษาเป็นดาราเลย ทุกคนคะเราไม่ต้องเขียนคิ้วนะคะ เพราะคิ้วเราสวยอยู่แล้ว เราจะเพิ่ม glitter ให้แป้งให้แก้มเราวิ้งวิ้งนะคะ ทาเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ทาเลยค่ะ แล้วก็จะให้แก้มเราแดงขึ้นนิดนึงเหมือนว่าเราชอบกินมะเขือเทศค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ แล้วอีกไม่กี่อย่างน้องเมษาก็จะแต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะออกจากบ้านได้แล้วค่ะ ทาจมูกด้วยนะคะทาให้จมูกเราชมพูชมพูค่ะ จะได้ดูน่ารักค่ะ แล้วก็จะได้เป็นโทนชมพูด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้น้องเมษาจะแต่งหน้าเป็นโทนชมพูนะคะ เดี๋ยวทาอีกรูปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ที่ขีดตาเป็นดินสอนะคะ จะได้ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ปิดคลิปแล้วนะคะ น้องเมษาสวยไหมคะ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าต้องเอาน้ำไปให้แม่ที่นาค่ะ แม่หิวน้ำค่ะ บ๊ายบาย
กด